ป้าป้าค่ะวันนี้แม่สนุกมาส่งไหมคะ
ไม่มีค่ะมีแต่ของที่หนูซื้อมาเองค่ะ เนี่ยค่ะเด็กจิ๋วค่ะ
อ๋ออันนี้เป็นหมวกกันน็อกค่ะคู่กับสกูตเตอร์ค่ะ เย้สวัสดีค่ะวันนี้เด็กจิ๋วนิวทอยนะคะจะมารีวิวหมวกกันน็อกที่ซื้อมาใหม่จากสิงคโปร์โบโบโบนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มรีวิวกันเลยนะคะ เดี๋ยว ก็จะมี อะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรอะ
เออเขาเรียกว่าอะไรคะ
กำปั้น
หือ
อ๋อ กันถลอกค่ะเขาเรียกว่าอะไรนะ
สนับเข่าค่ะ
แล้วสนับเข่าสนับแขนแบบเรียบร้อยค่ะแล้วก็มีหมวกกันน็อกให้นะคะเริ่มแกะนะคะแต่ไม่รู้ว่าแกะไงอะช่วยด้วย อะไรกันเนี่ย โอเคดูไม่รู้เรื่องค่ะใส่เลยดีกว่าค่ะเพราะเด็กจิ๋วก็เคยใส่ต่อไปนะคือจะใส่สนับเข่าสนับแขนนะคะ อุ้ย อันนี้โอ้มีถุงมือมาให้ด้วยค่ะเห็นไหมถุงมือแบบนี้ โหเขาดีจริงๆ เครื่องเสร็จแล้วค่ะเด็กจิ๋วพร้อมเลย
โอ้โหเด็กจิ๋วไม่มาเต็มยศขนาดนั้นคะ ฮะ
ฮึดจ้า เด็กจิ๋วเตรียมไปสวนรถไฟค่ะ
จะไปเมื่อไหร่คะเด็กจิ๋วคะ
พรุ่งนี้เย็นฉันก็เจอ เย้ น้องพิมพ์น้องคานเขาค่ะขอใส่แต่แขนได้ไหมคะ
อ่าได้ค่ะได้ค่ะ
ถ้าเกิดไม่ใส่สนับแขนกับไม่ใส่ถุงมือนะแย่แน่ๆคือไปเล่นที่สวนรถไฟเกิดทำอย่างเงี้ยทำท่าลงไปอย่างเงี้ยแต่เขายกอยู่อย่างเงี้ย ไม่โดนก็ไม่เป็นไร แต่มือกับแขนเนี่ยสำคัญที่สุดเพราะเวลาเราล้มเราชอบล้มท่านี้ใช่ไหมคะ
อ๋อใช่ค่ะใช่ค่ะ
โอเคบ๊ายบายนะคะคุณกับสกูตเตอร์สุดเจ๋งกับ ถุงมือกับ อะไรนะบ๊ายบายคุณผู้ชมอย่าลืม subscribe กดไลค์กดแชร์และอย่าลืมโมโมทาโร่นะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ ติดตามนะคะเด็กๆจิ๋วจะไปเล่นที่สวนรถไฟค่ะ